สวัสดีครับนักเรียน สำหรับวันนี้วันพุธที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือเรื่อง ร้อยละนะครับ ซึ่งในเรื่องของหัวข้อร้อยละนั้นมันก็จะมีหัวข้อย่อยหลายๆเรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาร้อยละกับอัตราส่วนนะครับ มีโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับ แล้วก็โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับดอกเบี้ย นะ มันก็จะมีหลายๆเรื่องเลย เพราะฉะนั้น มาดูกันเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือหัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง โจทย์ปัญหาร้อยละกับอัตราส่วนนะ ครูอยากจะให้นักเรียนได้อ่านศึกษาทำความเข้าใจด้วยตนเองก่อนนะครับ ก็คือในหน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด กับหน้า สองร้อยยี่สิบสอง นี้นะครับ ให้นักเรียนอ่านให้เข้าใจเลยนะครับ อ่านหลายๆรอบนะ ครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมว่าไอ้คำว่าร้อยละเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ร้อยละในหนังสือนี้เขาก็ได้อธิบายนะเป็นความเข้าใจว่าร้อยละนั้นหมายถึงอัตราส่วนเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับมาตราส่วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนเหมือนกัน ร้อยละนั้นก็คืออัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะครับ โดยมีปริมาณหลังเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่งร้อยนะครับ เราก็จะเรียกว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งหลายนี้ในหน้านี้กับหน้านี้นะครับสองหน้านี้นะฮะหน้าสองร้อยยี่สิบเอ็ดกับสองร้อยยี่สิบสอง ให้เรียนอ่านแล้วก็ดูตามตัวอย่างทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูก็จะทำตัวอย่างในหน้าสองร้อยยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นวิธีการทำงานในหน้านี้ ซึ่งครูก็จะสั่งการบ้าน ต่อไปก็คืองานที่ สี่สิบสาม นะครับ วันนี้ครูจะแสดงให้นักเรียนดูตัวอย่างนะครับ ก็คือข้อหนึ่ง ข้อสาม และก็ข้อห้านะครับสามข้อ ส่วนการบ้านในวันนี้ครูก็จะสั่งงานก็คือข้อสอง ข้อสี่ และข้อหกนะครับ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำตามตัวอย่างที่ครู จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ ครับ เอาละครับสำหรับข้อหนึ่งนะครับ สนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวเท่ากับสี่ต่อห้า นะครับ ความกว้างยาวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความยาวนะครับ นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะครับ ในเบื้องแรกนะฮะ นักเรียนดูว่าโจทย์มันกล่าวถึงอะไรเนาะกำหนดเงื่อนไขอะไรมาให้มาให้บ้างนะครับ ในนี้ก็คือโจทย์พูดถึงสนามรูปสี่เหลี่ยมนะ อัตราส่วนความกว้างต่อความยาวก็คือปริมาณสองปริมาณนะ คือเลขตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ ตัวหน้านั้นก็คือแทนความกว้างนะครับ ตัวหลังก็คือแทนความยาวนะครับ ทีนี้คำถามนะครับคำถามเขาถามว่าความกว้างเนี่ยยาวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ คำว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ที่ครูบอกไปก็คือร้อยละนั้นก็คืออัตราส่วนอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปริมาณสองปริมาณนะครับ โดยปริมาณหลังนั้น เป็นเลขหนึ่งร้อยนะครับเราจะกล่าวว่ามันคือเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะเพราะนั้นการที่เราจะหาความกว้างว่าเป็น มีความยาวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ความยาวก็เพียงแค่ทำปริมาณหลังนะครับในที่นี้คือเลขอะไรครับคือเลขห้าถูกไหมทำปริมาณหลังทั้งหมดนะด้วยการคูณอะไรเข้าไปครับ คูณยี่สิบส่วนยี่สิบเข้าไป เพื่อให้ปริมาณหลังนั้นมันเป็นร้อย นะครับพอปริมาณหลังเป็นร้อยนะครับปริมาณหน้าเราก็จะได้เลขที่ติดตามไปด้วยนะอย่างเช่นอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวมันก็คือเท่าไหร่ครับสี่ต่อห้าถูกไหมฮะ สี่ต่อห้านั้นเมื่อเราทำปริมาณหลังให้เป็นร้อยนะคือการคูณด้วยยี่สิบเข้าไป สี่คูณยี่สิบจึงกลายเป็นแปดสิบนะครับนะเพราะนั้นแปดสิบส่วนร้อยก็คือร้อยละแปดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคำตอบข้อนี้จึงไม่ยากเลยนะครับคำตอบก็คือความกว้างนั้นจะยาวเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวนั่นเอง นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ต่อไปมาดูข้อสามครับ ข้อสามโจทย์จะยาวนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกมีทั้งนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นและว่ายน้ำไม่เป็นนะครับอัตราส่วนนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นต่อนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเท่ากับสามต่อสองนะครับปริมาณหน้าก็คืออะไรครับนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นปริมาณหลังก็คือนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับคิดเป็นสามต่อสองนะคำถามข้อนี้ถามว่าอะไรครับมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด และมีนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด keyword สำคัญของข้อนี้นะครับ จะเพิ่มคำว่าอะไรครับของนักเรียนทั้งหมด นะครับของนักเรียนทั้งทั้งหมดนั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องเทียบส่วนทั้งหมดก่อน ถูกไหมว่าส่วนทั้งหมดนะครับที่เรากล่าวถึงคืออัตราส่วนสามต่อสองนั้นเมื่อเราคิดเป็นส่วนทั้งหมดมันคือเท่าไหร่ครับมันก็คือการนำเอาสามบวกสองเป็นห้าส่วน ถูกไหมครับเพราะนั้นอันดับแรกนักเรียนต้องบอกว่าอัตราส่วนนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นต่อนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนั้นก็คืออะไรครับ สามต่อสองซึ่งคิดเป็นส่วนทั้งหมดก็คือสามบวกสองเท่ากับห้าส่วนนะทีนี้เมื่อนักเรียนได้ทั้งหมดห้าส่วนแล้วนะครับไอ้ห้าส่วนนั้นนะครับก็คือส่วนทั้งหมดนะเราก็จะมาหาอะไรครับหาว่าอัตราส่วนนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็นเนี่ยต่อนักเรียนทั้งหมดมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งนะครับคล้ายๆข้อหนึ่งเมื่อกี้ก็คือนำเอาสามต่อห้านะครับตัวส่วนเป็นห้านะครับตัวส่วนเป็นห้า เราก็ทำปริมาณหลังให้เป็นร้อยโดยการนำอะไรครับยี่สิบส่วนยี่สิบมาคูณนะทั้งเศษและส่วนของอัตราส่วนเลยนะครับก็จะได้เป็นอะไรครับ เศษหกสิบส่วนร้อยหรือคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อีกอันนึงนะครับอันนี้อันนี้ก็คืออะไรครับว่ายน้ำเป็นนะอัตราส่วนที่คนที่ว่ายน้ำเป็นต่อไปอัตราส่วนนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับก็คิดในทำนองเดียวกันก็คือทำตัวส่วนนะครับให้เป็นหนึ่งร้อยโดยการนำยี่สิบมาคูณซึ่งนักสัดส่วนที่คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับก็คือคิดเป็นสองต่อห้า นะสองต่อห้า ห้าทั้งหมดนะครับสองก็คือว่ายน้ำไม่เป็น นะครับก็ได้ออกมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลักษณะแบบนี้ก็จะคิดคล้ายๆกับข้อหนึ่งนะครับคิดคล้ายๆข้อหนึ่งเลยนะแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่เขาถามถึงอะไรครับของจำนวนนักเรียนทั้งทั้งหมดเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องนำเอา keyword เกี่ยวกับคำว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือคิดเป็นส่วนทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อนำไปเชื่อมโยงหาค่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะมีนักเรียนที่ว่ายน้ำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของนักเรียนทั้งหมดและมีนักเรียนที่ว่ายน้ำไม่เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะ อันนี้ต่อไปนะครับต่อไปมาดูข้อห้านะครับ สำหรับข้อห้าโจทย์ก็จะยาวเช่นเดียวกันนะครับสจีมีเงิน สองพัน บาท ใช้จ่ายเป็นค่าอาหารต่อค่าท่องเที่ยวเป็นอัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งนะครับ เงินครูบอกนิดนึงนะครับเงิน สองพัน บาทนั้นก็เทียบเท่ากับเงินทั้งหมดนั่นเองนะ อัตราส่วนนะครับค่าอาหารค่าอาหารคือเลขตัวหน้านะครับสี่นะ ต่อค่าท่องเที่ยวคือหนึ่งนะครับสจีจ่ายเงินเป็นค่าอาหารเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทั้งหมดอ่ะคำถามแบบนี้คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยคล้ายๆข้อสามแล้วนะครับแล้วก็จ่ายเงินเป็นค่าท่องเที่ยวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทั้งหมดนะครับคำถามคล้ายๆกันนะครับแต่จะเพิ่มเข้ามาอีกก็คือเพิ่มคำว่านะครับคำถามที่ว่าสจีจ่ายเป็นเงิน จ่ายเงินเป็นค่าอาหารเท่าไหร่เป็นค่าท่องเที่ยวเท่าไหร่ก็คือเพิ่มในส่วนของตัวเงินจริงๆที่เขาที่เราจะต้องคิดเพิ่ม นะครับอ่าเพราะนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับถ้าเราจับจุดถูกนะครับ step แรกเลยนะนักเรียนก็ต้องกล่าวถึงอะไรก่อนครับกล่าวถึงอัตราส่วนค่าอาหารต่อค่าท่องเที่ยวก่อนว่ามันคือสี่ต่อหนึ่งตามที่ที่โจทย์บอกนะครับเราอ้างตรงนี้ก่อนซึ่งคิดเป็นส่วนทั้งหมดเท่าไหร่ครับห้าส่วนเหมือนกันนะครับคือสี่บวกหนึ่งเป็นห้า เพราะนั้น step ต่อไปเราก็มาดูว่าอัตราส่วนค่าอาหารต่อเงินทั้งหมดเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับตามที่โจทย์ถามมานะครับตามที่โจทย์ถามมาก็สี่ต่อห้า สี่ก็คืออะไรครับ ค่าอาหารนะครับห้าคือจำนวนทั้งหมดนะคือเงินทั้งหมดนะสี่ต่อห้าทำปริมาณหลังให้เป็นร้อยโดยการนำเอายี่สิบ นะครับส่วนยี่สิบมาคูณนะครับก็จะได้เป็นแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปครับอัตราส่วนค่าท่องเที่ยวต่อเงินทั้งหมด นะอัตราส่วนค่าท่องเที่ยวต่อเงินทั้งหมดก็คิดเป็นหนึ่งในห้านะครับหนึ่งต่อห้า ก็เช่นเดียวกันนะครับผลลัพธ์สุดท้ายก็คือได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นสรุปแล้วอัตราส่วนค่าอาหารนะครับต่อเงินทั้งหมดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับคำถามแรกก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนค่าท่องเที่ยวต่อเงินทั้งหมดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้คำถามเพิ่ม เพิ่มที่เขาถามว่าสจีจ่ายเป็นเงินเท่าไหร่นักเรียนก็ต้องเข้าใจว่าสจีจ่ายเป็นเงินค่าอาหารเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดซึ่งเงินทั้งหมดที่ครูบอกเมื่อกี้นี้ก็คือกี่บาทครับ ก็คือ สองพัน บาทถูกไหมเพราะฉะนั้นค่าอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ แปดสิบส่วนร้อยคูณกับเงินทั้งหมดนั่นเองคือ สองพัน นะคำนวณออกมาก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับส่วนค่าท่องเที่ยวที่เราคิดออกมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดก็คือ สองพัน นะครับก็คือ สี่ร้อย บาทนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนดู นะครับ สามารถดูได้ซ้ำได้หลายครั้งในคลิปนี้นะครับ คำตอบสำหรับตรงนี้ก็คือนะสจีจ่ายเงินเป็นค่าอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินทั้งหมด จ่ายเงินเป็นค่าท่องเที่ยว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าของเงินทั้งหมด แล้วก็จ่ายเงินเป็นค่าอาหารคิดเป็นตัวเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท และจ่ายเงินค่าท่องเที่ยวคิดเป็นตัวเงิน สี่ร้อย บาทนั่นเอง เอาละครับสำหรับวันนี้คลิปที่ครูถ่ายทอดให้นักเรียนไปหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ นักเรียนสามารถย้อนดูในคลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ